เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะคุยกันในส่วนเนื้อหาที่ น่าจะตรงกับเหตุการณ์นะครับแล้วก็น่าจะเหมาะกับทุกคนนะเต้เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงมีเป้าหมายอย่างน้อยคือสิ้นเดือนนี้นะครับหลายๆคนยังมีเป้าหมายอยู่อยาก move อยากเติบโตก็ทำให้เต็มที่นะครับแต่เต้พูดไว้เสมอนะครับว่าการทำเครือข่ายเนี่ยอย่าให้การจบเดือนนะครับหรือสิ้นเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยมันมาหลอกเราให้เราแบบใส่แบบสุดแรงและก็หมดแรงแล้วก็เดือนหน้าก็ไม่มีแรงทำต่อนะฮะจริงๆแล้วการทำเครือข่ายนะครับมันเป็นการวิ่งมาราธอนนะ ไม่ได้เป็นการวิ่ง100 เมตร บางคนเนี่ยคิดว่าการทำเดือนเนี้ย คือโฟกัสแค่เดือนนี้เดือนหน้าไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันกลัวเดือนนี้ก่อนแล้วก็วิ่งแบบสุดเท้านะครับแบบ100 เมตร แล้วก็เห็นหลายๆคนเลยนะครับที่พอวิ่ง100 เมตรเนี่ย พอถึงเส้นชัยปุ๊บหมดแรงนะฮะกล้ามเนื้อฉีก แล้วเดือนหน้าเนี่ยก็ไปต่อไม่ได้นะครับในมุมเต้เนี่ยแอบเสียดายแทนเพราะฉะนั้นในการทำเครือข่ายนะครับมันต้องเป็นการทำงานแบบ โอเคครับมันต้องใส่แรงและยิ่งช่วงสิ้นเดือนเนี่ยมันก็ต้องเต็มที่ครับ แต่มันควรเป็นการเต็มที่เนี่ยแบบเขาเรียกว่าไปต่อได้เดือนต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนล่วงหน้าด้วยว่าเอ้ยถ้าจบเดือนนี้เรามูฟเข็มเราเติบโตขึ้นมาแล้วเดือนหน้าเนี่ยเราจะไปต่อได้ยังไงบ้างเต้ว่านี่คือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องคิดทุกเดือนนะเต้ว่าสำคัญมากเลยนะครับเพราะบางทีเราคิดแค่จบเดือนนี้ แล้วกลายเป็นว่าพอเดือนนี้ถึงเป้าหมายเดือนต่อไปนะครับต้นเดือนหน้าปุ๊บเนี่ยดูเคว้งคว้างนะครับดูไร้เป้าหมายเลยมันก็จะเสียโอกาสเนาะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนกันซึ่งในไอเดียของเต้นะครับการวางแผนตอนนี้เนี่ย งานสำคัญงานหนึ่งเลยนะครับที่ต้องวางแผนกันล่วงหน้าเลยก็คืองาน Cover Good Luck นี่แหละครับของคุณทอมนี่แหละเพราะจะจัดวันที่7มิถุนายน เพราะถ้าเราแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งสนใจงานนี้เว้ย ลุยทำเนื้องานลุยปิดยอดให้จบก่อน จากวันเนี้ย จนถึงปิดยอดนะครับเราก็ไม่สนใจเลยงาน Cover Good Luck และค่อยมีสติในการแบบโฟกัสเรื่องชวนคนเรื่องจำนวนคนเนี่ยในงาน Cover Good Luck ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่6เพราะว่างานมันจัดวันที่7เนาะ มันกลายเป็นว่าเรามีเวลาโฟกัสคนเข้างานเนี่ยแค่6วันเอง แต่ถ้าวันนี้นะครับเราเริ่มโฟกัสเลยแต่ว่ามันจะมีเวลาเพิ่มอีกประมาณสัก 2-3 วันให้เราเนี่ยได้โฟกัสแล้วก็ชวนคนเพิ่มคนมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับคือการวางแผนที่ดี อ่ะซึ่งในวันนี้นะครับเต้จะให้ไอเดียง่ายๆครับถ้าเราอยากจะมีลูกใหม่อยากจะมีเพื่อนใหม่หรือชุดใหม่เนี่ย เข้างาน Good Luck นะฮะนี่คือสิ่งที่เราเนี่ยต้องทำนะฮะหรือถ้าใครทำอยู่แล้ว ต้องใช้คำว่าเชิญชวนเลยให้ยกระดับการตั้งใจทำเนี่ยให้มากขึ้นในช่วงเวลานี้เต้บอกเลยว่าสำคัญสุดๆนะโอเค ทุกคนเตรียมตัวจดนะครับ เรื่องนึงนะครับที่เราคงต้องคุยกันนะครับแล้วก็คงต้องสรุปกันแล้วก็ใช้คำว่าต้องยอมรับความจริงนะก็คือ เราไม่สามารถทำแบบเดิมได้ โดยการที่เราเนี่ยคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆนะฮะ ถ้าพูดกันแบบเป็นภาษาแบบเพื่อนบอกกันเลยก็คือทำเหมือนเดิมอ่ะมันจะได้อะไรใหม่ๆได้ยังไงนะฮะถ้าเราอยากมีรายชื่อใหม่ๆอยากมี ทีมงานชุดใหม่เข้างานกู๊ดลักกับเราเนี่ย พูดตรงๆเลยนะครับว่าทำเหมือนเดิมเนี่ยรายชื่อมันจะเพิ่มได้ยังไง ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องบอกกับตัวเองนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่า งาน Cover Good Luck ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยากจะพาคนเข้านะ งาน Super Intro ทุกครั้งเราก็อยากจะพาคนเข้านะแต่เราไม่มีรายชื่อเลยรายชื่อเราหมดแล้วรายชื่อเราตันละคนที่เราอยากจะชวนเนี่ยชวนไปหมดแล้วไม่มีใครสนใจเลยตรงนี้นะครับเต้ไม่อยากให้เราเนี่ยมาตันตัวเองแค่ตรงนี้แล้วก็เอาตรงเนี้ยไปเป็นเหมือนกับเป็นปมติดตัวแล้วก็เป็นข้ออ้างตลอดนะครับในการที่เราเนี่ยจะไม่มีเพื่อนใหม่เข้างาน สิ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องคาดหวังนะครับจากผลลัพธ์ใหม่ๆเนี่ยมันคือการกระทำใหม่ๆนี่คือสิ่งที่เราต้องบอกกับตัวเองก่อนนะครับอย่าคาดหวังการกระทำ อย่าคาดหวังนะครับผลลัพธ์ใหม่ๆนะครับจากการกระทำเดิมๆนะนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเราอยากจะได้รายชื่อชุดใหม่ แล้วว่าสิ่งแรกนะครับถ้าเราอยากจะได้รายชื่อชุดใหม่เนี่ยเราว่าเราควรทำอะไร เราว่าควรทำอะไรฮะ ถามนิดนึงนะฮะตรงเนี้ยคนที่ฟังเต้อยู่เนี่ยใครเคยมีประสบการณ์นะครับในการให้อาหารปลาบ้างใครเคยบ้าง พอดีว่าเย็นที่ผ่านมาเนี่ยเต้เพิ่งพาอาชีพไปให้อาหารปลานะเลยได้เรียนรู้เรื่องนี้เลยมาเล่าให้ฟังเลยนะฮะ จริงๆการให้อาหารปลาเนี่ยบ่อมันใหญ่นะถ้าแบบเราให้อาหารปลาบ่อใหญ่ๆเนาะตอนแรกปลาเนี่ยมันไม่ใกล้เราหรอก ปลามันก็แบบว่ายไปนั่นไปนี่นะครับไม่ได้สนใจเรา แต่การที่ปลาเนี่ยจะมาสนใจเราได้เนี่ยเราว่าคืออะไร เราก็อาจจะต้องโยนอาหารเนี่ยไปสักเม็ด2เม็ดจริงไหมฮะให้น้ำเนี่ยมันกระเพื่อมขึ้นมา หรือผมเห็นนะฮะหลายๆคนถ้าเป็นมืออาชีพหน่อยก็คือจะเอามือไปตีน้ำ นะฮะเอามือไปตีน้ำให้น้ำเนี่ยมันสั่นแล้วพอปลาเหมือนกับมันได้ยินเสียงน้ำอ่ะมันก็วิ่งมานะฮะ ถ้าเหมือนกับให้อาหารหมาก็เคาะจานข้าวใช่ไหมฮะนะฮะเคาะจานข้าวบางคนบอกไม่ใช่อาหารหมาอาหารลูกด้วยเรียกลูกก็เคาะจานข้าวเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องถ้าเราอยากให้ รายชื่อใหม่ๆนะครับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ตอนแรกเขาไม่ได้สนใจเราอ่ะ แล้วเขาหันมาสนใจเราหรือพุ่งตรงมาหาเราอ่ะสิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือเราต้องเสียงดังฮะเรียกแขก อันนี้คือในมุมเต้นะอันนี้คือเราเนี่ยต้องบอกกับตัวเองเลยนะว่าถ้าวันที่7เนี่ย เราอยากมีรายชื่อชุดใหม่เราอยากมีชุดใหม่นะครับมางานกูรักกับเราเนี่ยสิ่งที่เราเนี่ย จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือการที่เราต้องเสียงดังครับแล้วก็เรียกแขกให้ได้มากที่สุดนะฮะคือใช้คำว่าแอบทำเงียบๆไม่ได้ นะฮะคือใช้คำว่าไปไหนนะครับทุกคนต้องรับรู้ในโซเชียลนะครับ friend เราทุกคนเพื่อนเราทุกคนที่ติดตามเราอยู่เนี่ยเขาต้องรับรู้ เขาต้องรับรู้เรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะแต่นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับก่อนนะฮะว่าเราเงียบๆไม่ได้เราจะซุ่มทำไม่ได้เราต้องเสียงดังนะครับต้องใช้คำว่าเราต้องเล่นใหญ่รัชดาลัยเข้าไว้นี่บอกเลยนะฮะนี่คือหัวใจสำคัญของการที่เราเนี่ยจะมีรายชื่อชุดใหม่นะครับเนาะ สิ่งหนึ่งที่ถ้าเต้เปิดสไลด์ต่อไปนะครับเต้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะถึงบางอ้อเลยว่าเต้จะพูดอะไรนะฮะ แทบจะบอกว่าสไลด์ต่อไปเนี่ยคือ spoil อีกประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะฮะว่าเนื้อหาที่วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยมันคือเรื่องอะไร แต่ มันก็พูดตรงๆนะครับธุรกิจนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายครับมันเป็น simply the best นะครับมันเป็นอะไรที่มันเรียบง่ายแต่ทรงพลัง จริงๆแล้วบนโลกนี้ทุกอย่างนะครับสิ่งที่ดีที่สุดคือสิ่งที่เรียบง่ายนะฮะแต่หลายๆคนเนี่ยมันทำให้มันยากนะฮะหลายๆคนเอาไปพูดให้ยากหลายๆคนเอาไปพยายามให้มันยากแต่จริงๆแล้วนะครับเส้นทางสู่ความสำเร็จมันง่ายที่สุดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีรายชื่อชุดใหม่ สไลด์นี้ครับลองดูดีๆนะนี่คือสิ่งที่เราต้องทำครับการเล่นใหญ่รัชดาลัยของเราครั้งนี้นั่นก็คือการ กลับมาฟิตครับ เราต้องกลับมาฟิตครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก เราต้องกลับมาฟิต แบบตั้งใจ กลับมาฟิตแบบเล่นใหญ่รัชดาลัยนะฮะกลับมาฟิตแบบเขาเรียกว่าเคาะจานข้าวหรือกลับมาฟิตแบบต้องใช้คำว่าทุกคนต้องรู้โลกต้องรู้นะครับว่าเราเนี่ยจะกลับมาฟิต อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก ใครอยากได้ชุดใหม่ ต้องกลับมาฟิตครับบอกได้แค่นี้นะฮะคือ ถ้าหลังจากนี้นะครับใครมีปัญหาเรื่องรายชื่อใครติดรายชื่อสิ่งหนึ่งนะครับถ้าในมุมผมนะถ้าใครมาปรึกษาผมผมจะบอกเลยว่ากลับไปฟิตหรือยังลองกลับไปฟิตดูก่อนเดี๋ยวจะเห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเต้จะมาขยายความให้ว่า คำว่ากลับมาฟิตเนี่ย ทำแบบไหนให้มันทรงพลังที่สุดน่าสนใจไหมฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกัน ฟิตแล้วกลับมามีลูกใหม่นะฮะเนี่ยคุณนุ้ยนะครับพิมพ์มา พี่นุ้ยใช่พี่นุ้ยใช่ไหมฮะพี่นุ้ยเนี่ยเพิ่งพิมพ์มาหาผมนะครับว่าตื่นเต้นมากเลยแค่กลับมาฟิตเนี่ยตอนนี้ก็มีรายชื่อคนศักยภาพนะครับที่กัมพูชาแล้วก็เป็นนักธุรกิจหลายๆที่เนี่ยเข้ามาทักเข้ามาสนใจอยากร่วมด้วยนะฮะหลายๆคนได้ลูกใหม่ได้ชุดใหม่ได้คนทักมาจากการกลับมาฟิตแบบเล่นใหญ่รัชดาลัยนะ ซึ่งแน่นอนครับ ความหมายของคำว่าฟิตเนี่ย ครั้งนี้นะครับเต้คุยกับเราพวกนี้นะ เต้คุยกับพวกเราทุกคนตอนนี้ประมาณ156คนละ การฟิตครั้งนี้ไม่ได้การเขาเรียกว่าเป็นการ เราต้องเคลียร์ตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้ฟิตเอาหล่อ ไม่ได้ฟิตเอาสวยครับ เราไม่ได้ฟิตเอาสุขภาพถ้าคุยกันตรงๆเลยนะแต่ครั้งเนี้ยมันจะเป็นการฟิตเพื่อเอาธุรกิจครับ คือต้องพูดกันตรงๆเลยเราต้องเคลียร์ตัวเองให้จบเลยนะครับว่าครั้งเนี้ยเราจะฟิตเพื่อเป็น ruby เว้ย เราจะฟิตแม่งเพื่อจะเป็น diamond คือเราต้องเคลียร์ตัวเองให้จบนะครับคือผมเข้าใจบางคนเนี่ยรู้สึกพึงพอใจกับรูปร่างตัวเองแล้ว บางคนรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากหุ่นดีบางคนแบบเฮ้ยฉันไม่อยากหุ่นแซ่บ แค่นี้ผัวก็ห่วงจะตายอยู่แล้วผู้ชายก็บอกว่าเว้ยฉันเมียชอบพุงกะทินะฮะเมียชอบผู้ชายมีพุงเรามีซิกแพคไม่ได้หรอก คือตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับความหล่อความสวยละไม่เกี่ยวกับสุขภาพครับการฟิตครั้งนี้ที่เต้คุยกับพวกเราวันนี้คือเป็นการฟิตเพื่อเป็น ruby ครับ มันเป็นการฟิตเพื่อเป็น diamond อันนี้พวกเราโอเคไหมฮะ ผมเข้าใจนะครับบางคนไม่อยากสวยบางคนไม่อยากหล่ออันนี้ผมเข้าใจแต่ครั้งเนี้ยแต่ผมเชื่อว่าที่ใครฟังเต้อยู่ทุกคนอยากเป็น ruby อยากเป็น diamond ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราต้องบอกตัวเองว่าเราจะฟิตเพื่อเป็น ruby ครับ เราจะฟิตเพื่อเป็น diamond ครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้น การฟิตเพื่อเป็น diamond การฟิตเพื่อเป็น ruby นี่คือสิ่งที่เราต้องบัญญัติกับตัวเองเลยนะครับจริงจังสุดๆคือฟิต7วันต้องเปลี่ยนครับ อันนี้คือเราต้องบอกกับตัวเองเลยนะครับว่า7วันต้องเปลี่ยน ถ้า7วันไม่เปลี่ยนโอกาสเป็น ruby โอกาสเป็น diamond ไม่ง่ายนะฮะคือเราต้องบอกกับตัวเองอย่างนี้นะไม่งั้นเราจะไม่เข้มข้นนะฮะคือเราต้องยอมรับนะครับว่าการ reborn จริงๆแล้วจากประสบการณ์พวกเรา ลองตอบได้ดูนะ เราว่าโปรแกรม Reborn ถ้าไม่หลุดเลย 100% ไม่หลุดเลยนะครับ 100% 7 วันใครคิดว่าผลลัพธ์ชัดบ้างขอมือได้ไหมฮะ แล้วทุกวันนี้ที่ผลลัพธ์เราไม่ชัดเพราะอะไร เพราะหลุดใช่ไหมฮะเพราะหลุดอย่างเดียว เพราะฉะนั้น7วันต้องเปลี่ยนครับ7วันต้องเปลี่ยน นี่คือเราบอกกับตัวเองเลยนะครับว่าถ้าเราอยากเป็น Ruby ฟิตครั้งนี้7วันต้องเปลี่ยน ไม่มีข้ออ้างที่ดีอะไรเลยนะครับที่7วันเราจะไม่เปลี่ยน เพราะเราจะอ้างอะไรก็ได้ครับ upline คงไม่ว่าเราว่าแบบเราติดเลี้ยงเราติดนู่นนั่นนี่ แต่คนที่โชคร้ายที่สุดจากการที่7วันไม่เปลี่ยนเนี่ยคือตัวเราเองนะครับ เพราะถ้า7วันไม่เปลี่ยนครั้งนี้นะครับถ้าเป็นสิ่งที่เต้พูดก็คือโอกาสที่เราจะเป็น Ruby เนี่ยมันก็จะช้าออกไปอีก ถ้าบอกว่า ถ้ามันมีเงื่อนไขอันนึงนะ ถ้าพี่วันบอกว่า ใครกินรีบอร์น การเน็ตแล้วสูงขึ้นไปใน Legacy ใครกินรีบอร์นแล้ว7วัน แล้ว7วัน ผลลัพธ์เปลี่ยนผลลัพธ์ชัด เอาไปเลย100,000ใครมั่นใจว่า7วันหลังจากนี้เราเปลี่ยนแน่นอนขอมือได้ไหมฮะ ให้100,000เลยฮะพี่วันให้100,000เลย เห็นไหมทุกคนยกมือหมด ขนาด100,000นะครับ ทุกคนยังมั่นใจเลยว่า7วันหลังจากนี้ เราไม่หลุดแน่เราเปลี่ยนแน่ แต่ลองคิดดูดีๆนะครับว่าถ้าเราผลลัพธ์เปลี่ยนจริงพี่วันไม่ต้องให้หรอกครับ100,000แต่เราเป็นรูบี้ เราจะได้แสนตลอดชีวิตนะครับ เห็นภาพไหมฮะทำไมเรายังไม่พยายามล่ะ แค่100,000เองได้ครั้งเดียวจากพี่วันเรายังตั้งใจทำเลย7วัน แต่ถ้า7วันนี้มันทำให้เราเป็นรูบี้แล้วได้แสนไปตลอดชีวิตได้ทุกเดือนเนี่ยทำไมไม่ตั้งใจเราว่าจริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ7วันต้องเปลี่ยน7วันต้องเปลี่ยนครับ และการฟิตครั้งนี้ และ14วันนะครับต้องปล่อยได้ หมายความว่าไงฮะ7วันเราเนี่ยผลลัพธ์เราต้องเปลี่ยนครับและภายใน14วัน ตัวเราเองนะครับหรือทีมงานของเราใครก็แล้วแต่นะครับหรือทีมงานใหม่ๆก็แล้วแต่ทุกคนเนี่ย14วันนะครับต้องปล่อยรีบอร์นได้ ต้องขายรีบอร์นได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องบอกกับตัวเองนะครับถ้าเป็นตัวเราเอง7วันต้องเปลี่ยนครับ14วันต้องปล่อยรีบอร์นให้กับลูกค้าใหม่ๆให้ได้ ถ้า7วันเราเปลี่ยนแต่14วันแล้วเรายังปล่อยไม่ได้แต่ว่าเรามีปัญหานะครับอาจจะเป็นเรื่องของ 7 day post หรือเรื่องของการทักการตอบการนัดหมายละ เราว่าจริงไหมเพราะฉะนั้น7วันต้องเปลี่ยน14วันต้องปล่อยได้ นะถ้าเป็นทีมงานเราชุดใหม่ๆของเราเราก็ต้องบอกกับตัวเองอย่างนี้ครับว่า7วันต้องเปลี่ยน14วันต้องปล่อยได้ อย่างเงี้ยเต้บอกเลยครับว่าถ้าเราบัญญัติ ลักษณะการฟิตแบบนี้กับทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าไลฟ์เรานะครับจะแตกตัวไวมาก จะโตไวมากนะฮะ7วันต้องเปลี่ยน14วันต้องปล่อยได้และ ต้องใช้คำว่า30วันนะฮะต้องปัง ต้องใช้คำว่าขายดีนะฮะเป็นเทน้ำเทท่าต้องมีคนเข้ามาทำด้วยและต้องมีคนมาร่วมโปรแกรมรีบอร์นด้วยละ นี่คือคอนเซปต์นะครับวิธีคิดของการฟิตครั้งนี้ เพราะฉะนั้น คอนเซปต์นี้นะครับเราควรจะต้องไปปลูกฝังแล้วก็ปลูกวิธีคิดปลูก mindset เนี้ยให้กับองค์กรเราทุกคน แต่การที่เราจะเป็นผู้ปลูก mindset นี้ให้กับองค์กรเราทุกคนเราว่าใครต้องเป็นคนเริ่มก่อนฮะ ใครต้องเป็นคนเริ่มก่อน ตัวเราใช่ไหมฮะ ยกตัวอย่างนะ ถ้าสมมติพรุ่งนี้เราสปอนเซอร์กอไก่ได้ กอไก่นะฮะ แน่นอนสมมุติกอไก่บอกว่าเฮ้ยเราจะเริ่มกินโปรแกรมรีบอร์นเลย จะเข้าโปรแกรมรีบอร์นเลย เราควรจะเอา mindset ตรงนี้ที่เต้พูดเนี่ยฮะ เอาไปใส่ในกอเลย เฮ้ยกอเชื่อเราอย่าหลุดเว้ย 7 วันต้องเปลี่ยน 14 วันเรากับนายช่วยกันปล่อยได้แน่นอนรีบอร์นและ 30 วันนายปังแน่ รีบอร์นเดือนหน้านายได้ใช้ฟรีชัวร์ เห็นไหมฮะ มันเป็นวิธีคิด มันเป็น mindset และมันเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายเบื้องต้น ให้กับทุกคนในองค์กรเราครับ แต่ว่านี่คือสิ่งที่สำคัญ ใครเห็นด้วยบ้าง ยกมือหน่อยฮะ ใครชอบบ้างตรงนี้ 7 วันต้องอะไรฮะ เปลี่ยน 14 วันต้องปล่อยได้ และ 30 วันต้องปังสุดๆ เต้พูดตรงๆเลยนะครับ องค์กรไหนปลูกฝังเรื่องนี้ และชุดใหม่ๆทุกคน ผู้นำทุกคนมี mindset นี้ 7 วันต้องเปลี่ยน 14 วันต้องปล่อยได้ 30 วันต้องปังนะครับ บอกเลยว่า จุดนั้นโตแน่นอน จุดนั้นโตเร็วแน่นอน นี่คือสิ่งที่เราต้องตั้งใจนะครับ เอา keyword นี้ไปใช้เลย แต่ใครต้องเป็นคนทำคนแรกครับ ใครคนแรกในองค์กรที่ต้อง 7 วันเปลี่ยนครับ ใครฮะ ข้าพเจ้าเองใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราเองต้อง 7 วันเปลี่ยนครับสำคัญมาก เพราะฉะนั้นการฟิตครั้งนี้อย่างเต้บอกครับ เราจะฟิตเพื่อเป็น director เราจะฟิตเพื่อแสนตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับ การฟิตครั้งนี้ของเรายิ่งใหญ่มากนะครับ เราไม่ได้ฟิตเอาหล่อ เราไม่ได้ฟิตเอาถ่ายรูปสวย แต่ครั้งนี้เราจะฟิตเพื่อเปลี่ยนชีวิตนะครับ ทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนตั้งใจ เพราะฉะนั้นการฟิตครั้งนี้เราจะฟิตเพื่อหาคนครับ เราจะฟิตเพื่อหาคนตามเรามา เราจะฟิตเพื่อหาคนชุดใหม่ของเรา เราจะใช้คำว่าถ้าเราอยากโตกว่านี้ขุนพลชุดเดิมพาเราโตได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากโตกว่านี้ เราต้องมีขุนพลชุดใหม่ครับ และถ้าเรามีขุนพลชุดใหม่ เต้เชื่อว่าเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมงานเราเนี่ยมีขุนพลชุดใหม่เช่นกัน เราลองคิดดูสิครับ ถ้าเราก็มีชุดใหม่ ทีมงานเราก็มีชุดใหม่ ทุกคนต่างคนต่างมีชุดใหม่ แล้วว่าองค์กรเราโตไหม โคตรโตเลย โคตรโตเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น การฟิตเพื่อหาคนนี่คือองค์ประกอบครับที่ต้องมีในองค์กร เราลอง checklist ดูนะครับว่าเรามีครบหรือยัง อย่างแรกครับ ก็คือ การฟิตครั้งนี้นะครับ ถ้าเราอยากเล่นใหญ่รัชดาลัยอยากเรียกแขกที่ดีที่สุด การฟิตครั้งนี้คือต้องทำ 14 day challenge ครับ 14 day challenge ต้องทำ เดี๋ยวผมจะบอกข้อดีของ 14 day challenge ให้ฟังนะฮะ และเราต้องเป็นหนึ่งคนนะครับที่ต้องทำ 14 day challenge ควบคู่กับการทำ 7 day post อย่างปานีต และ สร้าง engagement ให้เล่นใหญ่รัชดาลัยเข้าไว้โดยการทำ 3 2 1 ต้องทำ3อย่างพร้อมกันนะฮะต้องทำ3อย่างพร้อมกันวันนี้ไม่ได้มาสอนนะฮะใครไม่รู้ตรงไหนไปเติมเองนะครับ14 วัน challenge 1 7 day post 2 3 2 1 3 3อย่างนี้ต้องทำพร้อมกัน ต้องทำพร้อมกันนะฮะต้องทำพร้อมกัน2ครับ ถ้าทำตรงนี้แล้วในเวลาที่มันควบคู่กันสิ่งที่เราต้องทำได้และต้องพยายามฝึกนะครับก็คือการตอบเมื่อถูกทัก เพราะถ้าเรา อย่าลืมนะ14 7วันเปลี่ยน7วันเปลี่ยนยังไงนะฮะพอ7วันเปลี่ยน แล้วทำ7 day post ดีๆทำ3 2 1 สร้าง engagement ดีๆกล้าพูดเลยว่าการันตียังไงก็มีคนทัก เพราะฉะนั้นถ้ายังไงก็มีคนทักเตรียมตัวเลยฮะเตรียมตัวตอบเมื่อถูกทักให้ได้ นะเราลองเช็คตัวเองนะครับว่าเราตอบเมื่อถูกทักได้คมแล้วหรือยังและองค์กรเราหรือชุดใหม่เราเราก็ต้องฝึกเขานะฮะ และการ why joy นะฮะต้องมีติดตัวไว้เหมือนมีดสั้นเอาไว้ป้องกันตัวนะครับเวลาโดนคนแซวโดนคนถามโดนคนอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมตอบไม่รู้อะไรนึกอะไรไม่ออกตอบอะไรไม่ได้ why joy ใส่เลยง่ายดีนะฮะและสุดท้ายก็คือเรื่องของสิทธิประโยชน์ครับ5คุ้มซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นต้องขยายความเก่งหรืออธิบายทั้งหมดก็ได้แต่พูดให้มันดูน่าสนใจและยังไงตามให้ upline เนี่ยช่วยเคลียร์ต่อให้ได้ แต่ยังไงควรจะมีการเปิดประเด็นเรื่องนี้ให้เป็นนะฮะ ตอบเมื่อถูกทัก why joy และการเปิด5คุ้มให้เป็น และ ตรงนี้แหละครับอาจจะเป็นเรื่องใหม่แต่เดี๋ยววันนี้จะให้ไอเดียนะครับก็คือเราต้องหา star ให้เจอซึ่งอันเนี้ยมันเป็น star user ครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง การฟิตของเราครั้งนี้ต้องหา star user ให้ไวและตัว star user นี่แหละครับเราจะพาเขาเข้างาน Good Luck ของพี่ทอมครับ น่าสนใจนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือ พาเนื้องานทั้งหมดนะครับทุกคนที่เราคุยทุกคนที่ทักเราทุกคนที่เราชวนเนี่ย ชวนไปงาน Cover Good Luck ครับ แต่ไม่ไปทุกคนหรอก แต่เต้เชื่อว่าถ้าเราทำตามกระบวนการนี้นะครับจะมีใครบางคนเข้างาน Good Luck กับเราอ่ะเป็นคนใหม่เนี่ยมีแน่นอนกล้าพูดกล้าการันตีเลยนะฮะ นี่คือ4อย่างครับ ที่เราจำเป็นต้อง เปิดใจนะครับลองศึกษาและลองเปิดใจยอมรับกับตัวเองนะครับว่าตอนนี้เราทำ4กระบวนการนี้เนี่ยได้ดีแล้วหรือยังถ้ายังไม่ดีนะครับแต่ว่าเรา มามันฝึกไม่ยากแต่ว่าพรุ่งนี้หรือว่าคืนนี้ถ้าตั้งใจฝึกนะครับแต่ว่าทำได้ละเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาหรือว่าองค์ความรู้ที่มันไม่ได้เยอะมากนะฮะแต่เดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆไปกัน อันแรกครับก็คือ14วัน Challenge 7 day post แล้วก็บวกกับ3 2 1ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาขยายความให้ฟังนะครับว่าอ่ะ